วันที่3ของการเดินทางค่ะเราจะออกเดินทางไปที่เซอร์มัตเป็นหมู่บ้านเล็กๆของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ like so ตอนนี้เราอยู่ที่บราซีค่ะ One credit card? I yeah, think so. We do one more. So, salon two adults. Two adults. Go salon. Okay. โอ้ <Finish. S 2> oh, อากาศค่อนข้างเย็ยนค่ะเราเข้ามาดูปลากัน vertiento uhmy เราไม่รู้ค่ะเราเดินตามคนอื่นเขาเราเที่ยวแบบไม่รู้อะไรเลยไทราเวลิ่งลวีดนน a n น์สิ่เรามาเที่ยวแบบสุ่มๆมั่วๆค่ะไม่มีข้อมูลอะไรเลย เจอตรงไหนสวยก็แวะชมค่ะธรรมชาติด,ดูนี่ค่ะเห็นกันไหมเอ่ยทะเลสาบสวยมากเลยเป็นทะเลสาบเล็กๆค่ะ แต่แบบน้ำใสแจ๋วดูปลาว่ายอ,อยู่ท่ามกางหุบเขาเฮ้ซังไงดูกล้ามาดียว่าสุย้ธอ๋อ Like this place? Yeah. See something like this before? Nice. No. This is one yeah. of the best fishes in the world. and for for Ska, you know? I don't know, for a lot of heavy internet right now. They have this fish in the north of Sweden. I see some kind of. I <laughs> see some kind of. I see some kind คล้ายๆกับาสายรุ้งอะค่ะเรนโบว์เห็นโจนาสบอกว่าเป็นปลาที่อร่อยมากๆเราต้องลองทานแล้วล่ะค่ะเขาบอกว่าเป็นปลาที่อร่อยปกติยังก็ไม่กินปลาเท่าไหร่นะถึงไม่ฉลาด <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือค่ะอ๋อมีเป็ดด้วยดักดักฮึม We can can we waiting for queue Ah <What? S 1> really I think ah <kill. S 2> oh, include Okay we walk little bit <c oughs> นี่เป็นครั้งแรกที่จะขับรถขึ้นไปบนรถไฟค่ะเราต้องใช้รถขับขึ้นไปบนรถไฟเพื่อที่จะไปจุดหมายปลาทางตื่นเต้นค่ะเป็นครั้งแรกไม่เคยไม่เคยรู้มาก่อนว่ารถสามารถขึ้นบนรถไฟได้ตอนนี้เรากำลังรอคิวค่ะเจ้านัเดินสำรวจรอบๆอยู่ เป็นครั้งแรก new experience เลยนะเนี่ยไม่น่าหรอทำไมเราถึงต้องจ่ายค่าทางด่วนเหมือนกับทางด่วนนะคะก็คิดว่ามันเป็นคิดว่ามันเป็นอะไรนะอุโมงเราจ่ายค่าทางอุโมง จะเป็นอย่างนั้นค่ะเห็นฝั่งนู้นไหมคะรถเต็มขบวนเลย แล้วก็ขับขึ้นไปฝั <There is. S 1> ป่งนู้นก็ขับออกมา nice. okay. right. ขึ้นแล้วค่ะ <c oughs> ขึ้นบนรถไฟแล้ว oh. and then talk about take airplane thing with cartoons <laughs> actually they do a uh, american uh, movie <laughs> Yeah, we have to. <laughs> ตื่นเต้นดีค่ะผู้เชี่ยวรอบฟาร GPS บอกว่าสวิงเวนสเตอร์ค่ะให้เราเลี้ยวซ้ายซึ่งมันไม่มีทางให้เราเลี้ยวซ้ายผู้เชี่ยวรอบฟาร์มสวิงเวนสเตอร์สวหุค์ We should not stop between two, yeah, two, wagon. two wagons. So we have to see when. Now we keep distance here. You see, this, this one is uh, a yeah. mainland. Now I see here. You see, I can go there or not? Uh, no, Little Grand. Yeah. yeah now we can go. Yeah. First here and then the brake. ไปสินะแม่ตอนนี้เราจอดแล้วค่ะไปแล้วค่ะรถไฟเคลื่อนขบวนแล้ว จะนัดไม่ต้องขับก็ได้ค่ะออโต้มตติคาร์ d r บาย by i t อยู่ในอุโมงค่ะ สนุกค่ะ Amusement Park เราก็จะขับรถออกจากรถไฟตอนนี้เราอยู่ที่เทสค่ะอันนี้ที่เซอร์มาจะเป็นหมู่บ้านที่ไม่สามารถเอารถเข้าไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องจอดรถไว้ที่นี่สถานีรถไฟแล้วเราจะเดินทางด้วยรถไฟเข้าไปที่เซอร์มา เราอยู่บนรถไฟแล้วค่ะรถไฟที่จะออกจากเทสไปเซอ,เอร์มัส ตอนนี้เราอยู่ที่เซอร์มาทค่ะตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่โรงแรมอ๋อมีรถม้าด้วยมีแท็กซี่ด้วยค่ะแต่รถส่วนบุคคล โอเค thank you อ๋อโรงแรมไม่ไกลจากสถานีรถไฟค่ะ you want to sit like that a beautiful horse yeah, this is Austria style Da? Ja, ich glaube, ja, die Straße, wo wir müssen, diese Bodenstraße, ห้องของเราค่ะเราจองที่นี่สามคืนมีมีวิวของภูเขามาตะฮอนด้วยจ่ายพิเศษเรามีบัลคันี้ด้วยค่ะ แต่ต้องแชร์กับเพื่อนร่วมเพื่อนข้างห้อง บรรยายไม่ถูกค่ะให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันนะคะ นี่กำลังซื้อตั๋วค่ะที่จะขึ้นไปที่วิกเนเพลสวิกเคนเพลสอมอนก็อ นี้เราจะไปที่กรอเนกราสนะคะอ่านจะออกเสียงไม่ถูกหน่อยนะเดี๋ยวว่ากันนะคะถ้าใครเคยเห็นช็อกโกแลตตัวนี้นะคะจะสังเกตว่ามันมีภูเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะคือที่เรามากันวันนี้คือมาตาฮอนนะคะ I love sir, s e r m a สวยงามมากบรรยายไม่ถูกคะ่ะให้ภาพบรรยายแล้วกันนะคะ The cloud back, so the ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ